สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือ 2 เดี๋ยววันนี้พามาชม Honda Mobilio 1.5 RS เป็นรถเก๋ง 7 ที่นั่งนะครับ เป็นทรง MPV เหมือนเป็นมินิแวนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว RS ครับ ปี 2018 ครับคันนี้ เริ่มจากด้านหน้าเนี่ยตัว RS นะครับ จะได้กระจังหน้าเป็นสีดำ Piano Black นะครับ มีติดคำว่า RS ไว้ด้านหน้าแบบนี้ ไฟหน้านะครับ มี Daytime Running Light เป็นแบบ LED Light Guiding แล้วนะครับ ตัวไฟหน้าสูงต่ำเนี่ยเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ เสริมด้วยขอบโครเมียมนะครับ สเกิร์ตด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ Mobilio 1.5 RS ครับ คันนี้เป็นรถครอบครัวขนาด 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ นุ่มนวลนะครับ ขับขี่เดินทางนั่งสบายนะครับในห้องโดยสาร ตัวนี้จะให้ล้อแม็กขนาดขอบ 15 เป็น two-tone ปัดเงานะครับ แล้วยางได้ยาง Bridgestone Ecopia ปี 23 เลยนะครับ ยางใหม่ๆ ขนาด 185/65 ครับ ยางปี 23 เอาไปใช้ต่อได้อีกยาวเลยนะครับ ยางยังใหม่ๆอยู่คันนี้ มือจับเปิดประตูนะครับ ให้มาเป็นแบบโครเมียม กุญแจเป็น smart keyless ครับคันนี้ ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถสิครับ ขึ้นเหลี่ยมสันแบบชัดเจนแบบนี้เลยคมๆเลยนะครับ มีติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกก็เป็นของแท้เดิม Honda ทุกบานเลยนะครับ กระจกแท้ของ Honda เลย แบบนี้นะครับ รถอายุ 7 ปี คันนี้ปี 2018 นะครับ ขายอยู่ที่ 449,000 บาท ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำครับ แล้วก็เลขไมล์แท้ไมล์เดิมคันนี้ 14,000 โล ใครสนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ดูด้านท้ายตัวรถนะครับ รถเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับ ตัวรถเนี่ยมีที่นั่ง 3 แถวภายในนะครับ จะเป็นที่นั่ง 3 แถวขนาด 7 ที่นั่งนะครับ รวมทั้งหมดแถว 3 เราพับอยู่นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีให้แบบนี้นะครับ ตัวฝ้าเพดานนี่สะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยันรอยเจิม แอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะเป็นแอร์อยู่บนเพดานแบบนี้นะครับ ลมแอร์ค่อนข้างแรงนะครับ ปรับได้ถึง 4 ระดับ เดี๋ยวลองดูเบาะที่นั่งตรงนี้กัน ที่นั่งแถวที่3นะครับ นั่งได้อีก2คน เหมาะสำหรับคนที่มีสมาชิกครอบครัวเยอะๆนะครับเดินทางไปไหนคันเดียว ไปได้ครบทั้งบ้านเลยนะครับ ในครอบครัวมี7คนไปได้เลยคันเดียว7คน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ยังพอมีเหลืออีกนิดหน่อย นะครับถ้าเกิดว่าใช้เบาะแถว3แบบนี้ ดูตัวโครงสร้างรถนะครับโครงสร้างเดิมๆสปอตเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะครับ สวยงามแบบนี้ โช้คหลังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะตัวนี้ จะเป็นตัวโช้คธรรมดาโช้คน้ำมันนะครับ เปิดปิดง่ายๆสบายๆนะครับ เส้นไล่ฝ้ามีมาให้ครบกระจกแท้เดิม Honda ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้นะครับ ตัวน้ำฉีดกระจกมีให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่3อยู่ที่สปอยเลอร์หลังแบบนี้ครับ แล้วก็กล้องมองหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับ Honda Mobilio ครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับได้ล้อแม็ก 15 นิ้ว two-tone ปัดเงา นะครับได้ยางปีใหม่ๆยางปี 23 นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับฝังมาที่กระจกมองข้างให้แล้วแบบนี้ นะครับลองดูภายในห้องโดยสารกันครับ คันนี้นะจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังด้วยนะครับ จอกลางเป็น touch screen นะครับขนาด 6 นิ้ว แอร์เป็นแอร์ออโต้มีมาให้ power outlet 1 ช่อง เกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำแดง ข้อดีของเบาะผ้าก็คือนั่งกระชับไม่ลื่นนะครับตากแดดแล้วไม่ค่อยร้อน นะมันไม่อมความร้อน คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยๆครับช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหัก ภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าข้างบนไม่มีริ้วรอย ถลอกขีดข่วนไม่มีนะครับแผงประตูสภาพสวยแบบนี้เลย นะครับใครหารถ7ที่นั่งไซส์นี้นะครับคุ้มๆเอาไปใช้งานแบบคุ้มค่าคุ้มราคาติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-305-8486 ครับ สำหรับ Honda Mobilio คันนี้นะครับลองดูโครงสร้างรถนะครับ ดูสปอตเม็ดอาร์คครับ นี่ครับ โฟกัสให้ดูชัดๆไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ตัวสีนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินไม่มีผิดเพี้ยนแผ่นเพจเดิมๆนะครับติดรถแบบนี้ นี่ครับ เดิมๆเลยนะคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเดินทางไกลสบาย เครื่องยนต์ไม่มีปัญหารถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ตัวรถไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวพาเปิด ฝากระโปรงหน้าเพื่อชมภายในเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้มือเดียวเปิดให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีต้องบอกว่าเป็นเครื่องเดียวกับ Honda Jazz เครื่องเดียวกับ Honda City 1,500 นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้งานกันมา หลายรุ่นแล้วนะครับ ใช้กันมานานละ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ไม่จุกจิก เครื่องยนต์ทนทานมากๆ ประหยัดน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเลย นะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดสบายๆดูเครื่องยนต์ จุดมงจุด mark ต่างๆนะครับ ให้เห็นแบบนี้ เครื่องไม่มีแกะ นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาสภาพเดิมๆครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการขันไข คานหน้าเดิมไม่มีชนหนักไม่มีกระแทกมานะครับ แบตเตอรี่ตรวจสอบสุขภาพแบตให้แล้วนะครับ เกิน 90% หัวน็อต เหลี่ยมคมชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงหน้าแท้เดิมจากโรงงานแบบนี้ ป้ายมอก.ยังอยู่ครบ สติกเกอร์กันรอย มีให้เหมือนเดิมนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมไม่เคยถอดเปลี่ยน คันนี้ครับ 449,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สามารถจัดได้เต็มคันนี้ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-305-8486 เซลลีฟนะครับ ติดต่อได้ตลอดเวลาสนใจแล้วโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบการรีวิวแบบนี้กด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ